สำคัญอีกหนึ่งช่วงของ GotGooner and Friends รวมพลคนปืนใหญ่ไลฟ์นะครับก็คือ Gooner Calling Friend นะครับวันนี้คนแรกที่จะมาคุยก็คือคุณสี่ถูกไหมคุณสี่นะครับคุณสี่จะมาพูดคุยหลากหลายเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเชิญมาได้เลยเดี๋ยวมาคุยกับผมพี่ม่อนแล้วก็น้องผักกาดได้เลยครับคุณสี่
อืม ครับผม
มามามานะครับ สวัสดีครับคุณสี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมยินดีมาก
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องผักกาดครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนะฮะคำถามแรกเป็นธรรมเนียมก่อนธรรมเนียมก่อนเลยก็คือคุณสี่เริ่มต้นเชียร์อาร์เซนอลได้ยังไงไหนเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยครับ
ของผมนี่ต้องเริ่มไปตอนที่ตอนเด็กๆนะครับชอบเป็นคนเล่นบอลอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีพวกพี่ๆผมเนี่ยเขาก็คือดูบอลกันมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบเหมือนพูดเรื่องบอลกันตลอดอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนน่ะคนที่ดังๆก็จะมีแบบแบ็คแฮมโอเว่นเลยที่ผมพอจะได้ยินเงี้ยแต่อยู่ๆมันก็จะมีชื่ออองรีนะครับที่เข้ามาที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆเงี้ยแล้วก็
ครับ
ผมรู้สึกว่าแบบเขาเหมือนเขาก็แบบประมาณว่าอองรีทำไมมันเก่งจังวะเพราะเขาไม่ได้เชียร์อาร์เซนอลกันเงี้ยเขาจะแบบว่า
อืม
ไม่อยากเจออองรีทำไมอองรีแม่งยิงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรประมาณเนี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็แบบโอเคเหมือนจำชื่อนี้มาทั้งที่ผมก็ไม่รู้จักหน้าค่าหน้าค่าตาเขาหรอกว่าเขาเป็นยังไงเด็กๆนะก็ก็คือโอเคพอเล่นบอลปุ๊บผมผมก็เรียกตัวเองว่าผมมาเป็นอองรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบเล่นไปทุกวันทุกวันเงี้ยจนแบบพี่ๆผมเขาก็แบบเรียกผมเรียกตามไปผมอะว่าว่าเพราะผมเนี่ยคืออองรีอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ยิงเข้าเลยผมก็ยกตัวเองว่าผมเป็นอองรีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า
ใช่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือผมไปดูบอลอยู่กับเพื่อนครับที่เป็นยูโรปีสองพันครับที่ฝรั่งเศสเจอกับเช็กนะฮะก็เพื่อนผมเป็นคนชี้ให้ผมดูว่าคนเนี้ยคืออองรี อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกอ๋อโอเคผมได้รู้จักเขาแล้วว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วแล้วเกมนั้นรู้สึกว่าฝรั่งเศสก็ชนะด้วยครับสองศูนย์
อืม
พอหลังจบยูโรมาเนี่ยผมก็เลยตามเชียร์อาร์เซนอลเพราะอองรีครับแล้วก็จนถึงตอนนี้ครับ
โอ้พี่ม่อน
อืม
อืม
เป็นปีที่ฝรั่งเศสเล่นดีนะ คือได้แชมป์แชมป์โลก
ครับ
เก้าสิบแปด แล้วก็ต่อด้วยยูโร สองพัน
กำลังพีค
นะครับ เป็น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นยุคทอง
ใช่
แล้วก็อองลีก็คือแกนหลักร่วมกับพวกปาทริกวิเอล่าอะไรพวกเนี้ยนะครับมาจากยุคมาจากชุดบอลโลกด้วยกัน
ยุคทอง อืมซีดานฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็เล่นริมเส้นเป็นหลักนะตอนนั้นแต่ว่าถ้า
อืม
สองพัน ที่เริ่มเชียร์อองรีมาอยู่อาร์เซนอลแหละอองรีมาเราปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็สุดยอดมีความเร็วตอนนั้นนี่มีช่วงเวลาที่ถ้ากับอาร์เซนอลเนี่ยปรับมาเป็นกองหน้านะพี่มอน
อืม
ถ้ายูโร สองพัน แต่ว่าถ้ากับฝรั่งเศสเนี่ยเล่นเป็นตัวริมเส้นด้านข้างโอ้ sorry เจ๋งครับเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยถ้าใครเล่นฟุตบอลจะสวมตัวเองนะคุณสี่หรือว่าวันนี้เรา
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นใคร
ใส่เบอร์สิบใส่เบอร์สิบสี่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
เออใส่ใส่เบอร์สิบสี่ไหมฮะ ต้องชอบเบอร์สิบสี่ด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ